สวัสดีจ้า สวัสดีช่วงเช้าๆ ของวันที่ 19 เมษา 2568 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะดงเลาะป่าหาหน่อไม้จ้ะ เป็นหน่อไม้ไฟ หน่อไม้หน้าแล้งเฮาจ้า มื้อนี้สิหมานอีหยังก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลูกหลานแหน่เด้อจ้า ก่อนสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้ลูกหลานจ้า เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิโชคสิหมานบ่จ้า หน่อจ้า หน่อ ว้าว แบบงามเลยจ้า งามจ้ะ โอ้ หน่อนางดินเลย บ่แม่นทางสับกะทีพี่น้องเอ้ย นี่ ทีเดียวจั๊วะเลย สุดยอดเลย ขาวจนๆ เพิ่นกำลังออกจ้ะ เต่า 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 หกหกจ้ะ หน่อนี่ โอ้ย ขาใหม่ ขาดแล้วเด้พี่น้อง ราคาหักไผ่จ้ะ โอ้ย ขาวจั๊วะ อันนี้หน่อไม้ไฟจ้ะ พุ้นน่ะจ้า ป๊าด แม่ อู้ ตาซ้อนแท้จ้ะหน่อนี่ หน่อบักใหญ่เลยจ้ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ มาพ้อหน่อใหญ่หน่อเดียวนี่แกงอิ่มแล้วจ้า พุ้นน่ะ น้องเต้าเพิ่นกำลังสิออกจ้ะ พุ้นน่ะ กอนี่ อุ้ย สุดยอดอีหลีจ้า พุ้นน่ะ ออนซอนนะจ้ะ นี่ดูสิ ดูสิ ใหญ่ปานใดจ้ะ ป๊าดโธ่ แบบใหญ่จ้ะ กำก็บ่หุ้มจ้ะหน่อนี่เนาะ กำบ่มีความหุ้มเลยจ้ะ ปาดเอาจ้ะ น้องมีบ่ถนัด ขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนจ้ะ นี่ โอ้ แบบใหญ่จ้ะ บ่คิดว่าหน่อไม้หน้าแล้งสิใหญ่ปานนี้จ้า พุ้นน่ะ กบไว้จ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ สองกอมาจ้ะ กอเดียวกันเลย พ้อเต่านางดินพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย ขาวจั๊วะอีหลีจ้ะ ว้าว แบบขาวจ้ะ สุดยอดเลยจ้า กบไว้ให้ใกล้จ้ะ แหนงจ้ะ แหนงจ้า แหนงแดงๆ นะจ้ะ ว้าว สุดยอดจ้า นั่นก็หนีบอยู่ในไม้พุ้นจ้า ตาลายพุ้นล่ะพี่น้อง มาแต่เช้าจนแดดอะ อึดแฮงจ้ะหน่อไม้ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวจ้า บ่าวไอ้เพิ่น <coughs> เมื่อวานนี้ ไม้คอกงัว งัวเพิ่นหลุดออกคอก ไม้ดีดใส่ บัดนี้บาดตรงใต้คิ้วจ้ะ เกือบแม่นถืกตาจ้ะ พาเพิ่นไปเย็บสี่เข็ม มื้อนี้ก็เลยบ่ได้มานำจ้ะ จักหน่อยก็ว่าสิพาเพิ่นไปล้างแผลจ้ะ ฟ้าว ฟ้าวหาฟ้าวเมือพี่น้อง อยู่ในไม้อยู่ในเกียเพิ่นจ้ะ ออกได้เนาะ ทักขาแล้วที่พี่น้อง แต่ว่าเที่ยวออกเลยจ้ะ อีกหน่อหนึ่งก็อยู่ข้างน้องเมย์จะกอนี่ มดแดง อันอิหยังก็จ้ะ มดแดง ไอ้มดลิ้น จับได้แต่หาทางออกไม่ได้ ค่อยเดินขึ้นเอาจ้ะ โอ้ย มันลิ้น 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 ในที่สุดก็ออกได้จ้ะ หน่อใหญ่เลยจ้ะ อีกหน่อหนึ่งอยู่ข้างเมฆจ้ะ หน่อนี่เด็ดใหญ่จ้ะ หาทางเอา เอาจ้ะ เสียเอาจังได้ ปาดได้เด้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกแนวใด เพราะว่าหม่องใดหม่องใดไม้ก็หนีบ ขาดแล้วจ้ะ แต่ว่า <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ็ดแต่หม่องหนีบๆ ไม้แท้เนาะจ้า หน่อใหญ่แฮง แล้วก็หนีบไม้ใหญ่แฮงจ้ะ ต้องหาทางงัดเพิ่นมาแต่ปลายเพิ่นจ้ะ ปลายว่าซั่นพี่น้อง เหง้าเพิ่น อึ๊บ ไม้ใหญ่แฮงจ้ะ มาสร้างว่าแท้เนาะ ในที่สุด โอ้ย แม่จ้ะ พุ้นน่ะ หน่อแบบใหญ่จ้ะ สุดยอดจ้า หน่อลายจ้า เออ พี่น้อง มดแดงแตกฮัง มดริ้น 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 มดริ้นแตกฮังจ้า เอาสวยๆ ใหญ่ๆ อวบเลยจ้า เป็นไงแบบแก่คักแก่แน่เลยจ้ะช่วงนี้ เหลือแต่ปลายว่าแต่ มันอยู่ในข้างกลางกอค่ะ โอ้ย ได้มา ได้แต่ปลายเพิ่นอีหลีจ้ะ พุ้นน่ะ ถ้าบ่ได้ปลายนี่คือสิหน่อใหญ่แฮงจ้ะ โอ้ หน่อไม้ใหญ่อยู่ข้างในพุ้นจ้า แบบใหญ่แฮงจ้ะ หาทางเอาก่อนจ้ะ สิเอาจั่งใดน้อ เต้านี่เพิ่นอยู่นอกจ้ะ เอาเต้านอกก่อน แบบงามจ้ะ เดี๋ยวมาเอาหน่อใหญ่กันจ้า ถ้าแม่นกอนี่ เอาออกได้นี่บ่จ้ะ มีแบบหลายหน่อเลยจ้ะ อยู่หม่องนี้นี่ พุ้นน่ะ มีแต่ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ อุ้ย มด มด มดจ้ะ เสียออกเลยพี่น้องเอ้ย อันซ่อนหน่อข้างในนี่ เอาไปเลย เปิด แบบใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ อุ้ย สาดพี่น้อง หน่อแบบใหญ่จ้า หน่อนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า แม่สิเอาออกจังได๋จ้า มาลุ้นกันจ้ะ หน่อใหญ่แฮงจ้ะ โอ้ย แบบใหญ่จ้ะ โอ้ย มื้อนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆ จ้า สรุปผลงานของเช้ามื้อนี้จ้า ได้แต่หน่อใหญ่ๆ เลยจ้า สุดยอดความหมานจ้ามื้อนี้ หมานแบบสุดยอดเลย ตอนนี้ก็ฮ้อนแฮงจ้า อากาศร้อนเนาะ ฝนบ่ค่อยตกจ้า เมื่อคืนก็เล่นไม้ได้อยู่จัก 3 เม็ด 4 เม็ดพี่น้อง <laughs> แล้วก็มิดซีรีส์เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจลูกหลานจ้า ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำเด้อจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า ฝากทางแฟนเพจฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวปอยแดนดินอีสาน บ่าวโตอีสานบ้านเฮานำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังแล้วจ้า ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน มื้อหน้ามื้ออื่นสิพาไปเลาะหาหยังก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลูกหลานต่อๆ ไปเด้อจ้า อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฮ้อนแฮงจ้า อากาศแบบฮ้อนจ้า เบิ่ง แดดออกเปรี้ยงๆ เลยจ้าตอนนี้ น้องเมฆก็ยังอยู่ในป่าหน่อไม้อยู่พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ออกจากป่าอยู่จ้า ส่าสิฮอดรถไกลเติบแล้วจ้า นะ กลับแล้วจ้า